สวัสดีลูกค้าทุกๆช่องทางนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าตลอดเดือนกุมภานี้นะครับ ผมจะมีโปรพิเศษมากๆสำหรับ carmex นะครับ ผมจะให้ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผมจะให้ราคา หนึ่งร้อยเก้า บาท ตลอดเดือนกุมภานี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้า บาททุก กลิ่น ที่เรามีจำหน่าย หนึ่งร้อยเก้า บาท ค่าส่ง ยี่สิบ บาท และตลอดเดือนนี้พิเศษไปกว่านั้น นี่ครับกระเป๋า กระเป๋านี้นะครับ น่ารักมากๆ กระเป๋า carmex ผมจะให้เซตนี้ เซตนี้ครับ ตลอดเดือนกุมภานะครับ หนึ่ง อันนี้หนึ่ง นี่นะครับ เพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรี นะครับ เซตนี้ หนึ่งร้อยเก้า บาท หนึ่งร้อยเก้า บาท อันเนี้ย สามร้อยเก้าสิบเก้า แต่ตลอดเดือนกุมภา เซตเนี้ย สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมจะให้ฟรีออเดอร์ตลอดทั้งเดือนนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรี ใครที่อยากได้กระเป๋าแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ฟรีออเดอร์มาได้ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ สองช่องทางนะครับ มี หนึ่ง Double Plus Store แล้วก็ในเพจกิติศักดิ์รัตนโสม สองเพจนี้เท่านั้นนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วใครที่ไม่อยากได้กระเป๋านะครับ อยากใช้ carmex อย่างเดียวนะครับ หนึ่งร้อยเก้า บาท หนึ่งร้อยเก้า บาทนะครับ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท แต่ถ้าเป็นเซตนี้คือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมส่งให้ฟรี ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ เพื่อมอบ อ่า เป็นของขวัญตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่เราทำยอดขายในเดือนมกราคมได้ หนึ่งพัน แท่ง ก็เลยอยากขอบคุณสำหรับคนที่สนับสนุนเรามาโดยตลอด วันนี้เราก็เลยอยากจะให้ทุกคนอ่ะ ได้มีกระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้ พร้อมกับราคา